สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเปิดเดือนใหม่รับความปัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะปังในเรื่องใดบ้างนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็ค Energy กันก่อนเลย วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Dragon Neo Tarot นะคะ น้องมังกร สุดที่ love จริงๆก็สุดที่ love ทุกสำรับ แต่ว่าใบนี้เขาจะมีความตะมูตะมีน่ารัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ positive มาก เออ นิสัยเขาจะแบบขี้อวยอ่ะ เออ ขี้อวยพลังงาน ขี้อวยแบบเรื่องปังๆนะคะ มาเริ่มกันเลย Energy ในช่วงนี้ของทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะใบแรกนะคะ The Magician เห็นไหมว่าอวยหรือเปล่า อืม บอกเลย น้องมังกรแบบบอกบอก energy ของทุกคนในวันนี้คือไม่ธรรมดา อืม คุณคือนักเล่นแร่แปรธาตุ คือที่สุดของการ manifest แล้ว อืม The Magician นี่คือคนที่เก่งมากๆ มีปฏิภาณไหวพริบ สามารถแบบจัดการวางแผน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง เอ่อ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี อืม มีแบบสติปัญญาที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆนะคะ แล้วก็พลังงานเนี้ยคือจะทำอะไรก็ได้ อืม อยากจะทำสิ่งใด อยากจะเนรมิต อยากจะสร้างสรรค์สิ่งใดให้กับชีวิตก็สามารถทำได้ คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์นั่นเอง แต่ถ้าพลังงานนี้ขึ้นมา แล้วค้นพบว่าตัวคุณในตอนเนี้ยยังไม่แบบ ยังไม่รู้ว่าตัวเองแบบมีพรสวรรค์อะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออาจจะต้องแบบเอาตัวเองเข้าไปแบบ take course ไปโรงเรียน ไปเอ่อ เอ่อ ศึกษาเพิ่มเติม หรือไม่ต้อง take course ก็ได้ค่ะ คือแบบศึกษาทาง YouTube ก็ได้ในสิ่งที่เราสนใจ ตรงนี้ก็จะเพิ่ม skill ของเรา แล้วก็จะทำให้เราได้แบบค้นพบพรสวรรค์เราด้วยว่าเราแบบชอบแบบไหน ถนัดอะไรนะคะ ใบแรกเปิดมาก็สวยเลยทุกคน <coughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ใบเนี้ยคือเป็นไพ่ของการ manifest ขั้นสูงสุด เป็น energy ที่แบบดึงดูดมากๆนะคะ เฟิร์สจะรวมไปถึงเรื่องของการทำสมาธิด้วย เวลาที่เรามีคลื่นความถี่ที่ดีใช่ไหม เวลาที่เราแบบเออฝึกจิต แล้วก็มีคลื่นความถี่ที่แบบคงที่ คลื่น คลื่นความถี่เราสูงอะไรเงี้ย แบบมีแต่พลังงานแบบดีๆอะไรเงี้ย เราก็จะยิ่ง manifest สิ่งต่างๆได้แบบง่ายขึ้น รวมถึงการ action ด้วยนะคะ ถ้าสมมุติใบเนี้ยเราแบบ manifest อะสมมุติเรา manifest เรื่องของการงาน ความสำเร็จ การเงิน บ้าน หรือ เอ่อ โชคลาภหรือความรักหรืออะไรก็ตามอะ energy เราต้องดีด้วยพร้อมกับการ take action ด้วยการลงมือทำ ยิ่งเป็นถ้าเป็นเรื่องงานหรือว่าเป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้แปะไว้อะ สิ่งที่มันต้องสอดคล้องกันคือเรื่องของการทำ อืม การลงมือทำ ถ้าใบนี้ขึ้นมาแล้วเราไม่ทำอะไรเลยอะ จะไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโดนลังท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลาดเคลื่อนไปอีก ช้าไปอีก อืม นะคะ ประมาณนี้ <coughs> Energy ในช่วงนี้ของทุกคนเป็นไงอีกบ้างคะ Seven of Pentacles ว้าว หลายๆคนคืออยู่ในช่วงของการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มต้นสร้าง อืม เริ่มต้นสร้างสรรค์ เริ่มมีโปรเจกต์อะไรใดๆ บางคนถ้าเกิดว่าทำธุรกิจอะ เหมือนแบบได้ลงทุนลงแรงไปแล้ว เริ่ม เริ่มลงมือทำแล้ว อุ๊ย สวยงาม สวยงามสอดคล้อง แล้วก็ Six of Wands ว้าว เป็นไพ่ของแบบ ชัยชนะของความสำเร็จทุกคน อืม เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนอาจจะกำลังเจอสิ่งที่แบบทำให้รู้สึกว่า เออ ฉันมี ฉันแบบประสบความสำเร็จแน่นอน หรือว่าเพิ่งได้รับเรื่อง ได้รับข่าวดีอะไรมาก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับการงาน <coughs> แล้วก็ Four of Wands ว้าว คือมันทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเป็นรากฐาน เป็นความมั่นคงแล้วอะ เริ่มก่อตัวก่อร่างสร้างตัวได้แล้ว ณ ตอนนี้จุดๆนี้คือเฟิร์สคิดว่าหลายๆพลังงาน หลายๆคนที่เข้ามาดูเหมือนคุณลอยตัวแล้วนะ อืม นะคะ โอ้ยโอ้ย มาเป็น <laughs> เยอะเกิน แล้วก็ King of Pentacles ว้าว Energy ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงมากๆ อืม มั่นคงในเรื่องของทางกายภาพด้วยเรื่องของการเงิน ลักษณะนิสัยของคุณก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจหรือว่า เอ่อ ทางกายภาพ เอ้ย เดี๋ยวนะ เรื่องของลักษณะนิสัยเนาะ เป็นคนที่แบบ จัดการในเรื่องของการเงินเก่ง อืม เป๊ะมาก อาจจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุนก็เป็นได้นะคะ King of Pentacles เนี่ย อืม เรื่องของการเงินนี่แบบสุดยอด แล้วก็สภาวะอารมณ์ของ ของ ของตัวคุณน่ะ เฟิร์สคิดว่ามีความมั่นคง มันมีความมั่นคง มันมีความนิ่งด้วยนะคะ สวยงามค่ะ <coughs> แล้วก็ Three of Swords ว้าว แต่ก่อนที่จะมาถึงขั้นเนี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าคุณก็เจอเหตุการณ์ที่แบบ มันก็หนักอยู่เหมือนกันเนาะ หนักหน่วง อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องใดๆมา เออ บางคนก็อาจจะแบบเป็นเรื่องของความรักก็ได้ หรือเรื่องของการเงินเคยโดนหักหลังแล้ว เอ้ย เคยโดนหักหลังเอ่ย เคยแบบ เออ ผิดหวังในเรื่องความรักเอ่ย ในเรื่องของการเงินเอ่ย การงานเอ่ย อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันพลาดไป เพราะว่ามีสามดาบขึ้นมา อืม นะคะ เอ้า ทำไมเป็นงั้นนะ แล้วก็ The Tower หลายๆคนอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงหรือ transformation หรือเปล่า เป็นช่วงของการที่แบบเหมือนกำลังจะโละเขาเรียกว่าอะไร ล้างวิถีเดิมๆ วิถีเก่าๆ ไพ่ The Tower เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ของพลังงานที่มีความทะเยอทะยานสูงมากๆนะคะ เป็นไพ่ที่แบบถ้าสมมุติอะรากฐานไม่แข็งแรงก็อาจจะทำให้แบบมันพังลงมาได้ง่ายเหมือนกัน อืม ซึ่งเอ่อไม่ว่าก่อนหน้านี้มันจะแบบเคย เคยแบบพลาดหรือล้มมา เพราะคิดว่าเนี่ยมันถึงโอกาสที่ดีแล้วที่จะ เอ่อ สร้างรากฐานที่แข็งแรงมากขึ้น อาจจะดำเนินการสิ่งต่างๆไปด้วยความแบบช้าแต่มั่นคง ช้าแต่ชัวร์ อืม จะเป็นการดีมากๆนะคะ สักครู่นะคะทุกคน เฟิร์สก็ร้อนนิดนึง <laughs> ลืม โอเคมาต่อกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่ เอ่อ แปลไปอีกใน ในแง่ทางหนึ่งก็คืออยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงหรือ transformation นั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เฟิร์สคิดว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอในทุกๆการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนเราอะค่ะ เอ่อ จิตใต้สำนึกหรือว่าความไอเนี่ยเขาเรียกอะไร เป็นธรรมดาที่เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่จะมีความกลัวเกิดขึ้น ซึ่งพลังงานตรงเนี้ยถ้าทุกคนแบบเหมือนไหวตัวทันหรือรู้ทันน่ะเฟิร์สอยากจะบอกว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น แบบจงท้าทายแล้วก็แบบจงสนุกไปกับมันนะคะ อืม แล้วแบบเหมือนเราจะเหมือนจะเจอโอกาสต่างๆ หรือเจอหนทางที่มันแบบจะไปต่อได้ง่ายมากๆ ดีกว่าแบบเอาความกลัวมาปิดกั้น ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ พลังงานนี้เนาะ แล้วก็ Judgment นะจ๊ะ เออ ถึงเวลาตื่นขึ้น อุ๊ย ไพ่สวยมาก Judgment ใบนี้นะคะ คือมีความสีสันสดใส ซาบซ่า เออ เหมือนเป็นไพ่ที่แบบอะไรก็ตามที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้ อะไรก็ตามที่สงสัยมานาน อืม หรือว่าหาคำตอบมานาน คุณจะได้รับคำตอบนะ ไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการป่าวประกาศของ เอ่อ เสียงจากติดจิต ติด เสียงจากจิตใต้สำนึกของคุณ อืม ที่กำลังจะตื่นขึ้นจากเรื่องเรื่องนั้น เรื่องที่คุณกำลังเจออยู่ อาจจะเป็นปัญหาก็ได้ ที่แบบตอนนี้มันแบบคาใจอยู่ว่า เอ้ย จะไปยังไงต่อ จะเอายังไงดี อะไรเงี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นไพ่ของการตื่นรู้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ King อ้าว Nine of Pentacles หลายๆพลังงานอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อน ไพ่ใบนี้บ่งบอกประมาณว่าช้าแต่มั่นคง ช้าแต่ชัวร์เหมือนกัน อืม ซึ่งหลายๆคนก็อยู่ในช่วงของการแบบขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ การไปข้างหน้า อืม มีความแบบมั่นคง อืม ดู รู้สึกว่าแบบส่วนมากจะเป็นพลังงานเหรียญเนาะ ในเรื่องของแบบธุรกิจเรื่องของการเงินจะเน้นย้ำไปทางนั้นมากกว่า แล้วก็ The Lovers นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น Page of Swords หลายๆคนอยู่ในช่วงของการชั่งใจ ชั่งใจเหมือนรอสัญญาณบางอย่างอยู่หรือเปล่า ว่าจะตัดจะจะตัดสินใจยังไงดีกับเรื่องเรื่องนี้เฟิร์สคิดว่าเร็วๆนี้แหละ ถ้าสมมติถ้าสมมติคุณกำลังรอทรายสัญญาณบางอย่างอยู่ เร็วๆนี้แหละ เฟิร์สคิดว่าพลังงานของคุณอ่ะ จะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ และตัดสินใจได้อย่างแน่นอน ไพ่ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ของความกลมเกลียว ความสมดุลหยินและหยาง ความสมัครสมานสามัคคี อาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้คุณได้ได้พบเจอกับผู้คนก็ได้ แล้วก็แบบอาจจะได้ทำงานเป็นทีม หรืออีกอย่างหนึ่งก็ได้ทำในสิ่งที่ตนเองชอบ ได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักก็เป็นได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือเป็น energy ของความรัก รู้สึกว่าแบบช่วงนี้หลายๆคนอาจจะ in love ก็ได้นะ อืม ถ้าพลังงานนี้ออกมาก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะอ่านในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าก็เฟิร์นไม่อยากเน้นไปในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่ ก็อาจจะพูดแยกย่อยมาคือเรื่องของสิ่งที่คุณชอบ งานที่คุณชอบอะไรเงี้ย อาจจะมี choice เข้ามาให้เลือก ใบนี้หมายถึงทางเลือกก็ได้ค่ะ อาจจะมีทางเลือกเข้ามาในช่วงนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็น energy เนาะ energy พลังงานปัจจุบันของคุณ แล้วต่อไปเรามาดูกันว่าเริ่มต้นเดือนใหม่เนี่ยอะไรที่ปังๆกำลังจะเข้ามาบ้างนะคะ อ่า ขอใช้เป็นไพ่สำรับนี้ละกัน เจ้แสงเดือนนะคะ เดือนใหม่แล้วจะมีเรื่องอะไรปังๆที่เข้ามาบ้างคะเจ้ หรือไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม ว้าว มีแน่นอนข่าวดีที่ทำให้กระชุ่มกระชวย อาจจะมีใครสักคนเป็นพลังงานของบุคคลที่แบบ เออ เข้ามาช่วยหรือว่าเข้ามาแบบบอกข่าวดีก็ได้นะคะ Nine of Cups โอ้ย แล้วก็ Six of Cups นะคะ Six of Cups เหรอ ว้าว แล้วก็สิบถ้วย เดี๋ยวนะ Six of Cups เนี้ย เฟิร์สมองว่า อืม อาจจะได้แบบหลายๆคนเรื่องของความปังเหรอ ขอขยาย Six of Cups เนี่ย เฟิร์สคิดว่าอาจจะได้แบบเหมือนแบบประมาณว่าสะสางอะไรเดิมอ่าอะไรเก่าๆ งานเก่าอะไรเงี้ย หรือได้พบเปอได้พบปะกับผู้คนในอดีตก็ได้นะ อืม แล้วมันเป็นแบบอะไรที่คุณรู้สึกคุณพึงพอใจคุณมีความสุขอะ หรือเป็นการวนกลับมาก็ได้ของใครสักคนหนึ่ง แต่แน่นอนมันเป็นเป็นไพ่ถ้วยหมดเลยอะ มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่มีความสุขความแบบอบอุ่น ความอิ่มเอมใจอะค่ะ สิบถ้วยเนี่ยก็คือที่สุดแล้วเนาะ เห็นไหม เห็นภาพไหม คือแบบมีความอบอุ่น มีความแบบ มีความสุข อืม นะคะ แล้วก็ Five of Swords ว้าว The World มาจนได้ ตอนแรกอยู่ใต้สำรับอันเนี้ยก่อนที่จะสับเนาะทุกคน คือที่สุดละของความ เขาเรียกอะไรอะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสมบูรณ์พูนพร้อม สิ่งที่เพียรพยายามมาทั้งหมดใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ หรือเป็นการที่แบบเหมือนก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกสับสนว่าจะเอายังไงดีแบบมีความขัดแย้งในตัวเอง หรือว่าแบบคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเจอคอนฟลิกต์เจอปัญหาต่างๆอะ The World ขึ้นมาแบบเหมือนช่วยแบบเติมเต็มเหมือนช่วยเคลียร์ energy เคลียร์ทางหมดแล้วนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนได้เข้าใจได้แบบเรียนรู้มาครบครบอะไรอะเขาเรียกครบ ครบทุกอย่างอะ อืม จนแบบตระหนักรู้จนเข้าใจโลก เข้าใจมนุษย์ เข้าใจสัจธรรมก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของความสำเร็จด้วยนะคะ The World นี้ ความปังอะไรอีกคะที่กำลังจะเข้ามาปังเหรอเนี่ย Four of Cups อ่ะ น่าจะเป็นไพ่แนะนำมากกว่าว่า ถ้าสมมุติว่า energy ตอนเนี้ย คือแบบห่อเหี่ยวหรือว่าเบื่อเซ็งนอยบ่อยๆอ่ะ อืม มันจะต้องแบบค่อยๆเคลียร์ energy นี้ อืม แบบเหมือนปรับเปลี่ยน energy ตัวเองให้แบบมัน fulfill ขึ้นมาหน่อย ให้แบบมีความกระตือรือร้น เพราะว่า energy นะ เอ๊ะ energy อะ energy นี้จะ drop พลังงานของเรา อืม นะคะ พลังงานของความเบื่อนอยไม่มีอะไรจะทำหรือแบบไม่กระตือรือร้นน่ะ มันจะทำให้แบบ energy เรา drop มากๆนะคะ คลื่นเราจะ คลื่นความถี่มันต่ำอะทุกคน อืม มันจะทำให้พลังงานเราไม่ flow อันนี้สุ่มแล้วกัน แล้วก็เก้าไม้เท้า หลายๆคนอาจจะแบบมีความปังในเรื่องของการงานก็ได้ ปังจนแบบโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย งานเขาเยอะก็ ก็เป็นได้นะคะ ลูกค้าเยอะอะไรเงี้ย จนแบบเซ็งอะไรเงี้ย คงไม่เซ็งหรอก มันก็เหมือนทั้งมีทั้งความเหนื่อย แล้วก็ความแบบฟูอะ ความฟู ความดีใจ ว้าว The Chariot นี้เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของความปังในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบได้โยกย้ายก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือการขับเคลื่อนไปข้างหน้า move forward นะคะ การก้าวไปข้างหน้าด้วยความแบบก้าวกระโดดในทุกๆด้านทุกๆมิติ เฟิร์สมองว่า The Chariot เนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบแข็งแกร่งมากๆ ปกป้องตนเองได้ ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เพราะว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะดูยากอะ ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเท่าไหร่อะ เนี่ย อย่างเช่นอะใบนี้ใช่ไหม เอ่อ สฟิงซ์มีทั้งสีดำและสีขาว ซึ่งเขาจะไปคนละทิศคนละทางทุกคนนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะสามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ทุก ทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็น energy ที่มีความแข็งแกร่งมาก แล้วก็ King of Cups นะคะ เป็นไพ่ของความแบบ ความนิ่งอะ ความ energy ที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร energy นิ่งขึ้นในเรื่องของสภาวะอารมณ์ก็ได้ เป็นคนที่แบบควบคุมอารมณ์ตนเองได้ เฟิร์สคิดว่าอาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้นะ อืม ที่เข้ามา มาเคลียร์ เหมือนแบบ มาช่วยเคลียร์ความขัดแย้งของให้คุณน่ะ แล้วก็ Death ว้าว ไพ่ Death ขึ้นมาตรงกับไพ่ The World เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจริงๆ อืม ที่คุณเจออยู่ เฟิร์สคิดว่ามันอะมันจบแล้ว อืม มันเหมือนเป็นที่สิ้นสุดนะ มันเหมือนเป็นการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ Death อะ เอ่อ ดูเผินๆ ก็คือดูแบบเหมือนน่ากลัว เป็นไพ่ที่น่ากลัวใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไพ่ที่น่ากลัวเลย มันเป็นการที่แบบเหมือนเราล้างวิถีเดิมๆอะ เพื่อ เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เคลียร์สิ่งใหม่ๆ ต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ มันเป็นการล้างวิถีเดิมๆ วิถีของเก่าๆของเรา หรือเป็นการ transformation ก็ได้ การเปลี่ยนแปลงหรือเคลียร์ตนเองอะ พลังงานเดิมๆ เคลียร์ energy เก่าๆ ความแบบเบื่อหน่าย ความเศร้า ความโศกเสียใจ หรือปัญหาอะไรมันจะถูกจบ มันจะถูกเคลียร์ อีกอย่างหนึ่งถ้า Death ขึ้นมา The World เนี่ย มัน มันหมายถึงคำว่าอะไรนะ สิ้นสุด อืม สิ้นสุดวิบากกรรมเก่า ต่อจากนี้คือเป็นเรื่องของการเริ่มสร้างสรรค์และเริ่มสร้างสรรค์ชีวิตเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่งานใหม่หรืออะไรต่างๆก็ได้นะคะ ใต้สำรับเป็น King of Swords ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นไพ่ของความชัดเจนเรื่องของแบบคุณตัวคุณเองอะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อืม ไม่ว่าจะในการเลือกเส้นทางหรือว่าในการที่จะทำอะไรต่างๆนานาก็ตามนะคะ มีความชัดเจนเกิดขึ้น โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปเราจะมาใช้เป็นไพ่อันนี้กัน ไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำจาก Oracle นะคะ มาดูกันว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้าง อะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ ดึงใจ ก็ไม่รู้ทำไม ขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle หน่อยค่ะ ว้าว Take action มาอีกแล้วนะคะ คือเหมือนโอกาสมาถึงแล้วอะ ได้เวลาแบบ take action ลงมือทำ ถ้าเกิดว่าปล่อยโอกาสเนี้ยให้หลุดไปอะ มันจะถูกรั้งท้ายไว้ได้ อย่างที่เฟิร์สบอกไปต้นคลิปเนาะ เหมือนแบบตอนนี้หลายๆอย่างเริ่มพร้อมแล้วนะคะ ตัวคุณเองก็พร้อมแล้ว เหมือนแบบ อ่ะ อาจจะแบบไม่ได้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่าสมมติ อ่ะ ถ้าสมมติว่าตัวคุณกำลังมีโปรเจกต์ทำอะไรสักอย่าง แต่ว่า ยังไม่แน่ใจหรือยังไม่มั่นใจอะไรเงี้ย ยังไม่พร้อมอะไรเงี้ย คือเหมือนให้ตัด ตัดเรื่องของเงื่อนไข เงื่อนไขตัวเอง เงื่อนไขชีวิตว่ามันจะต้องอย่างงู้นก่อนแล้วค่อยทำ เดี๋ยวค่อยเอาไว้แบบนี้ก่อน เอาไว้อย่างนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยอะไรเงี้ย ให้ตัดคำนั้นไปค่ะ แล้วก็แบบเริ่มเลยนะคะ แล้วเนี่ย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบลงล็อก แล้วก็ support คุณเป็นอย่างดี อืม เฟิร์สคิดว่าไม่ ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวบุคคล support นะ เฟิร์สคิดว่าน่าจะมี energy แบบ divine หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันคือแบบเหมือนบุญที่คุณได้เคยทำมาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ จะทำให้แบบเหมือนช่วยเสริมคุณด้วย ว้าว move forward นะคะ การก้าวไปข้างหน้า เฟิร์สรู้สึกว่าชีวิตคุณต่อจากนี้มันจะมีความก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ มันเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนไพ่มา confirm ในสิ่งที่คุณทำตอนเนี้ย มันจะมีความก้าวกระโดดไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ study to know yourself ใบนี้ เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การศึกษากับตนเอง ชีวิตตนเอง เหมือนการแบบ เขาเรียกอะไรอะ กลับมารู้กายรู้ใจตนเอง เพื่อทำความเข้าใจกับตัวเอง ร่างกายแล้วก็จิตใจ ซึ่งสิ่งนี้เป็น เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือเวลาที่เราแบบมีปัญหาหรือเจอคอนฟลิกต์หรือเจออะไรต่างๆนานาขึ้นมา สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือการกลับมารู้กายรู้ใจ แล้วไอ้ปัญหาเหล่านี้มันจะถูกเคลียร์นะ บางทีอะเวลาที่เราเจออะไรแล้วเรารู้สึกแบบเครียดเสียใจมากๆ เพราะเราไม่ได้ฝึกจิตเลย จิตเราเลยไหลไปกับอารมณ์นั้นได้ง่ายๆ ใบนี้มันหมายถึงการที่แบบเรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง เออ เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายทั้งจิตใจ มันก็คือการฝึกจิตเนี่ยแหละ แล้วก็การฝึกจิตอะไม่จำเป็นว่าแบบเราจะต้องแบบ ต้องทำแบบทำสมาธิตลอดตลอดแบบเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทำสมาธิมันก็เป็นทางลัดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งมันก็ควรทำ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ถนัดหรืออะไรเงี้ยจริงๆอ่ะ ฝึกได้ทั้งเขาเรียกอะไรกรรมฐานลืมตา การทำสมาธิแบบลืมตาก็คือเนี่ย ใน ในทุกๆอิริยาบถหรือในช่วงที่เราแบบใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหม เราก็สามารถดูอารมณ์เราได้ เวลามีอะไรมากระทบอะค่ะ ก็ให้กลับมารู้กาย รู้ร่างกาย แล้วก็รู้ รู้ใจ รู้ความรู้สึกของตนเองอะ อืม ดูจิตตนเอง ดีกว่าไปดูคนอื่นสมมุติเราอะบางทีอะถ้าถ้าพูดในเรื่องของคนละกัน คนเราอะมักจะแบบว่าเวลาที่ทำอะไรใช่ไหมเราจะไม่ค่อยได้มองตัวเอง มักแต่จะไปมองคนอื่นว่าแบบคนนู้นเป็นอย่างนั้นคนนู้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะอ่าแล้วก็เหมือนไพ่ใบนี้เหมือนกลับมาเปลี่ยนใหม่ให้กลับมาเรียนรู้ที่ตนเอง ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรมากระทบก็ตามอะไพ่อยากจะบอกว่าไม่มีเหตุการณ์ไหนเลยที่บังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นวาระมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องเจออยู่แล้ว หรือมันเป็นอะไรที่เราแบบเออเขาเรียกอะไรเคยทำมาเราถึงได้รับผลอะทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันเสมอ ไม่มีอะไรที่บังเอิญเกิดขึ้นกับเรานะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนแบบให้กลับมาจบที่ตัวเราอะเออจบที่เราเบาที่สุด อืม เหมือนประมาณว่ายังไงดีอะเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวจะอยากจะขยายความเพิ่มไปอีก ให้แบบละเอียดสำหรับแบบเผื่อใครฟังแล้วแบบไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจนะคะ อย่างเช่นเวลาที่ เอ่อ มีเหตุการณ์อะไรมากระทบจิตใจเรา เรามีปัญหาอะไรกับใครอยู่อะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปมองเลยว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนี้นิสัยไม่ดี คนนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ คนนู้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ให้กลับมามองที่ตัวเราว่าเรารู้สึกยังไง ตอนเนี้ยจิต จิตข้างในเรา จิต จิตใจข้างในเราอะรู้สึกอะไร เออ มีอารมณ์แบบไหน แล้วก็เคลียร์ที่อารมณ์ของเรา ไม่ต้องไปมองคนอื่นเลยนะคะ อืม แล้วมันจะจบได้ไวมาก มันจะเคลียร์ได้ ได้ไวมากๆ แล้วก็ ask for help เหรอ ถาม การขอความช่วยเหลือ อืม อันเนี้ย ไพ่คล้ายๆกับไพ่ เอ่อ สำหรับ Everyday Wish Oracle เลยทุกคน เหมือนแบบใบ ใบของ Everyday Wish With Oracle ใช่ไหม เป็นภาพคล้ายๆกัน ก็คือเหมือนแบบทำสมาธิเพื่อความชัดเจน เหมือนแบบ หรือไม่ก็หาคำ เขาเรียกอะไร ขอความช่วยเหลือเพื่อความชัดเจน อืม บางทีถ้าสมมุติเราแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนถ้าเราแบบ เต็มที่แล้วอะ เออ แล้วเราแบบหาทางแก้ไขไม่ได้จริงๆอะ อืม ลองขอความช่วยเหลือนะ เฟิร์สคิดว่าคุณอาจจะได้คำตอบก็ได้นะคะ โอเค สี่ใบพอละกัน แล้วก็เรามา ทิ้งท้ายด้วยไพ่ข้อความนะคะ เก้าศูนย์เก้า ไม่มีอะไรต้องกังวล แล้วก็ เก้าเก้าเก้า ช้าแต่ชัวร์ ใช่ทุกคนเนี่ย เหมือนไพ่ เอ่อ เป็นพลังงานเหมือนที่เฟิร์สอ่านตอนแรกเลยอะ ก็คือช้าแต่ชัวร์ ก็คือช้าแต่มั่นคงอย่างที่เฟิร์สบอก เหมือนไพ่พลังงานของอัศวินถือเหรียญใช่ไหม คือแบบเราไม่ต้องรีบ เพราะว่ายิ่งเรารีบอะ ฐานเราก็จะไม่มั่นคง มันก็จะแบบล้มลงมาได้ง่ายนะคะ สองสองสี่สี่ จงรู้สึกขอบคุณมันเถอะ ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นพลังงานที่แบบไม่ว่าอะไรเข้ามาค่ะ จงรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้เติบโต แบบบางทีอ่ะ เอ่อ ที่ตอนแรกเรายังไม่รู้ใช่ไหม เราก็แบบจะตื่นตระหนก เราก็จะแบบเหมือนเหมือนไหลไปกับอารมณ์นั้นๆ ความรู้สึกนั้นๆ อย่างเช่นมีปัญหาเข้ามา ถ้าเราเหมือนตอนนั้นเราไม่มีสติเราแบบไม่รู้อ่ะ เราก็จะแบบกระโตกกระตากหรือว่าเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนนะคะ แต่เนี่ยตอนนี้หลายๆคนเฟยคิดว่าพลังงานของคุณน่ะมีการเหมือนแบบเริ่มตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆที่เข้ามามากขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ผ่านมันไปได้ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้อีก ไม่ว่าจะเจออะไรนะคะ ก็จงรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ให้จบลงที่ตัวเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จบที่เราเบาที่สุดจริงๆ แล้วก็จะไม่มีการไปสร้างพันธสัญญาไปสร้างวาระกรรมเพิ่มขึ้นอีก ถ้าสมมุติว่าเราไม่จบที่เราใช่ไหม อะไรจะเกิดขึ้นคือวาระที่ตามมาหรือภาระที่ตามมา อาจจะทำให้เราเจ็บหรือเราเป็นทุกข์ในภายหลังก็ได้นะคะ สิ่งนี้แบบ สำคัญมากๆ อันนี้เหมือนเฟิร์สเพิ่งได้เรียนรู้ จากตัวเองด้วย แล้วก็เฟิร์สได้ฝึกจิตกับท่านคุณแม่ท่านหนึ่ง อืมนะคะ เขาก็สอนเรื่องของการฝึกจิตและเรื่องของการแบบจบที่ตัวเรานี่แหละ คิดพูดทำให้จบอืม ณ ตรงนั้นเลย จะได้ไม่มีวาระหรือมีภาระอะไรตามมาทีหลัง เราจะได้แบบเคลียร์ให้มันจบตรงนั้นนะคะ แล้วก็ว้าว ใบสุดท้าย แปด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  นะคะ เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการ เออ นะคะ ทุกคนก็กดน้อมรับพลังงาน แปดแปดแปด นี้ก็ได้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กัน เออ ต้องเปลี่ยนผ้าใหม่เหรอเนี่ย เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ